ตีนย่อบึบเลย
หางแดงจะบุย
อืมโอเค เดี๋ยวพ่อ
ลงคืน
ว่าน้ำเลิกเถอะวัด แม้ว่าหันมันอยู่ใต้ยอดนะตึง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  ทางย่อลงไปบึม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  ทั้งเราทั้งคุณนะพ่อ มันตื่นมันหนีไปละวะเดี๋ยวเอาไปพุ่น กวน
โอ้ อีหยังล่ะคือตัวใหญ่แท้
ยัก
ยกแม่
เออหนีไปเหรอตื่นย่อข่อยโอ้ยน้ำเลิก น้ำเลิกปลาหยังปลาหยังข่อยเหยียบปลาพ่อ
ปลานิล
ปลาหยัง เอาบ่เอาบ่ เอาบ่พ่อเอาบ่แม่
ปลานิ่น
เออปลานิล
เดี๋ยวไปไปเลย จะเคยไงนะ
ถ้านี่เอาบ่นี่บ่เอาเตะ
บ่บ่
อู้เอาจังหน่อยถ้าไป
แดดเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หาตัวโลตัวน่ะ ห้าหกตัว
หันกูสิเอามึงจะได้เหรอมึงเดี๋ยว
หาหกตัวโล
ไปมุมพุ่นละ
นี่ไล่มามุมนี่ยาย
ข่อยว่าอันง้อใส่ป่าเด้นี่มีป่าดิดึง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 อยู่
โอ้ยกะน้องปลาเนาะ ห่วย
ฮ่าสวัสดีพี่น้องเอ้ยมายองย้อในสามื้อเนี่ยบ่มีเวียกขาดเวียก เอาปลานิ่นใหญ่ก่อน น้ำสมีลงได้สบายเลยยายเอ้ย
เมาบ่
เมาเลย เอาเนาะ โอ้ยตายตายตุ่มอึบมือตุ่มบ่มีว่าเที่ยวนี่
อันดี
เออเออตะเพียนไงอ้าวอย่าหลุดอย่าหลุด
อยู่ข้างนอกเต้น
อย่าหลุด ตัวจะสีเอาตัวจะสีเอา
อยู่ข้างนอก
ฮะ
อยู่ข้างนอก
นั่งนอกเลยอย่าฝ่าอย่าฝ่าหลุด อึบ อึบ ไข่ได้นี่ เอาอยู่บ่
<laughs> ได้ตัวใดก็ถามว่าเอาอยู่บ่
ไข่เนาะ
คุณย่างไปยีไปเลาะมุม
เดี๋ยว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 ว่างก่อนมึง
ยกขึ้นไว้บ่ละมุมนี่
ฮะ
ยกขึ้นไว้บ่ค่ะว่า
ปลาหลายติ
อืม
ว่าเด้ว่า
ปลาเสียงปลายิ่งใหญ่ เบิงเถิงอยู่
ใส่ล่ะ
มีปลาหยัง โอ้ยปลาเอาแล้วตัวน้อยๆเอาไปลูกเอาไป บ่ออกซ้ำนี่ยะ
อยู่ข้างนอกหรือข้างใน
ใน
โอ้เก็ดหลอนเบิด
ไปละ
เบิ่งดู
แล้วอยากเบิ่งเด้ ยกให้เบิ่งให้คักๆ
เบอร์
เบิ่งคักๆก็น่ากูนี่ติ แม่ เอ้ยเอาท่านผู้ชมหลายหลายกองเชียร์หลายจ้ะพี่น้อง
<laughs>
แม่มึงนี่หลุมได้ล่ะเธอกิน ยกไหวบ่ข่อย
พี่คนหนึ่งท่านผู้ชม อยู่ต้นบักพร้าวพี่ <laughs> พี่อยู่ทางขวามือก็อีกผู้หนึ่งผุนนั่งอยู่เลาะบ้านผุน ตืดเปิดอยู่พุ่น เห็นตั้งแต่หัวขาว <laughs> มีบันไดคือบ่ลงบันไดมานะยาย ลงบันไดมาเลย
เอา บางนี่มันเดินปะนินมาอยู่ดอก ไอ้มันดินแข็ง แถวนี้คือดินแข็งว่ะ ฮึบไหวบ่นี่เอาไหวบ่นี่คอยนี่ไหวบ่นี่คอยนี่ นี่ป่าบ่นี่กิน ตัวกันดอก เอาจะเป็นนิดหน่อยบ่เอาบ่เอา ออกไปลูกออกไปเดินซ้ำนี่
อยู่ป่าบัวนั่นวะ
ทางก็บัวนี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูลง ไปยืนทั้งคู่แล้วค่ะ ยกไหวบ่ละบาทนี่เฮ้ยบ่ไหวดอกเด้อเลิกบาทนี่
ยืนทั้งคู่ตัว
โอ้
ลากกลับมาทั้งคู่
แม่ลกไหวดอกว่านี่
ลากมา
แต่ว่าสิยกไหวเอาก็เลิกแท้
เจ้าตะเลิดคู่เจ้าต้องยืนทั้งคู่ยก
ไปยืนทั้งคู่เลยดินี่
และย่อน่ะต้องถอยมาก่อน
มึงป่าไงอ่ะ
เป็นเม็ดบึมบึมเลยมัน
มุดเอาบ่วะ เพื่อนอ่ะอีพ่อเอาบ่พ่อ
เม็ดบึมบึมเลยย้ายปลาใหญ่ได้น่ะนะ
เอาบ่มุดเอาบ่ ว่าเปลี่ยนไฟจวดจวดอยู่ป่ะไต่เนาะ โอ้ยบ่เอาเด้อยกไหวดอกตานี่
ลากมา
บอกเลย แต่ซ้ำนี่ก็สิยกบ่ไหวแม่ อึบอึบตกน้ำลึกตกน้ำลึกตกน้ำลึกบ่บ่ บ่
<laughs>
แต่พอว่าหมองนี่คือดินแข็งไปแต่มันนั่นนี่ เอิ้งพี่เอิ้งพี่ แต่พอว่ามันเป็นหมองนี่คือแข็ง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 คุณว่าที่ได้แท้เพิ่นยืนทั้งคู่ เอาริมๆก็ได้ตัว เลิกอีกบ่
บ่เหลือ
มันข่อยยกไว้บ่ไปกิน ว่ามันน้ำเพิ่นบ่เลิกเพิ่นว่า แฮมันบึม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 ใส่ยอ ยกล้อฟังเอาก็ได้ตัว
ตัวบ่ใหญ่ดอกบึ้มได้ก็ได้ปลานิล
อู้โลอยู่เด้ โอ้ยเดี๋ยวตกน้ำนี้เดี๋ยวตกน้ำนี้ น้องมันใหญ่แล้ว โอ้ยจะรุนหน่อยๆออกไปลูกออกไป เอาดอกรุ่นนี้น้อยโคตร ออกไปออกไป
ถ้าแม่นอยู่หนองอะเก็บมาเบิดเลย
พี่น้องเอาเบิดแล้วรุ่นนี้ เอารถเนาะ
อืมอืม
เออ ปลานวลจันทร์ได้นี่ บอกมันละ ปลานวลจันทร์ ออกไปออกไปลูกออกไป พ่อบึ้มบึ้มแบบนี้ เอายังไง เออตัวสมีเอาตัวสมีเอา ตัวสมีเอาอยู่ ต้มก็ได้ทอดก็ได้
อ้วนบ่ล่ะ
อ้วนอยู่ คนเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> น่าจะขอบปลานี่แหละคุณอ่ะ สั่นดึงดึงดึงอยู่
คู่มันอยู่ซื่อนั่นตัน
จังว่าเขาว่าเขาอยู่ข้างกลางคู่นะ
ย่างไปนำคู่ไปหั่น
เอามันนอนเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่อยู่ฟังผู้ดีเบิ่งตัวใหญ่นะ
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บป๊อกปึ๊บปั๊บป๊อกเนี่ยพี่ตานี่ อ่าน นี่เบิดล่ะ
เลาะฟังอยู่นะ
เดินนี่สิ
โอ้
ข้างหญ้าครับพ่อ
นั่นเดยังอยู่อยู่เดโอ้เจ้าก็ได้
อู้ เอาแล้วเนาะจังเสีย
นวลจันทร์ยังบ่เอาน่ะปล่อยมันน่ะนะ
บ่เอาบ่เอาอันนี้บ่เอา
มันเอามาแตะป่าบ่อยู่
บ่เอาอันนี้บ่เอาไป
เก็ดหล่อนหมดป่า
เอาเพี้ยนไง
ตะเพียนบ่น่ะ
แต่มันบึมบึมนั่นปลานิล นี่ปลาหยา แต่ว่าเขาได้ยินคู่ละบาทนี่
เดี๋ยวก็ตก น้อยเดียว
แล้วก็มือนตกคู่ลงน้ำแล้วปั๊ม มันลงไปพุ่นจ้ะ
มันลอยน้ำขึ้นมา ปลา ปลาบ่
ไปปลา
จักแล้ว
ของหยาเนี่ย
คือยึบยึบ ยึบหญ้าติซั่น
เออ โอ้ ไปคู่ อย่าว่าเด้อ คือว่าเขาตก โอ้ นี่คู่ นี่คู่อยู่ฝั่งนี้ นี่คู่ กวน กวนน่ะ <laughs> ตกลงเจียงหูมาอีกได้นี่ หยิบบ่ โอ๊ย เหมือนกัน ก็เอาเหมือนกัน
มาทางป่าหญ้าพี้นะแม่
เดี๋ยว ไว้นี่ก่อน ตอนนี้อยู่ตกลงไป แต่ว่าคันบวกขี้ตมเข้าไปแล้วก็เลิก
บ่มีขี้ตมตรงนี้
อ้าวอ่ะ
บ่ตม
จากเก่าบ่มีขี้ตมตรงนี้
ป้าเสียดน่ะ เป็นดินทราย ขี้ตมมันอยู่พุ่น ตามพุ่น
ตึกตักป๊อก วัดของมีอยู่ อิหยัง อ้าว
ปลาตัวใหญ่เพิ่นบ่มุดเอาบัดนี้ เอา ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย เจ้าก็เว้าเป็นตื่นเต้นว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เฮ้ย ดินแห้งซื่อๆดอก ปลาขี้ก้าง บุ่ม
ไต่ย้อนนี้มันแล้วจะกิน
อุ้ย
เนี่ยจักตัว
มีของกินก็บ่เหลือแล้ว ตอกไว้แล้ว
ขึ้นแล้วก็ปีนซองพร้อมนะ หาปลาในหม้อปลาแดกก็หายากเยอะท่านผู้ชมค่ะ พวนน่ะ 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 เอา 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 อีสกนั่นละ พวกติดตา ปลาหยังไปกิน
นิลน้อย
นิลน้อยติ โอ้ย ตัวทอเล็บนี่ก็คือหลายทอน ออกไป บ่เอา รุ่นนี้บ่เอา ตัวใหญ่ๆ ข่อยไปใส่ วางจังได๋มันได้หยัง ให้คุณฟังสิค่ะ มีปลาบ่ล่ะสิกิน ยังล่ะสิกิน อันใดล่ะสิกิน ออกไปแล้วสิกิน <laughs> อันนั้นละ อันต้นน้อยๆ นั่นละ ไอ้อีอันนวลจันทร์นั่นละ แห้งดีๆ นี่ ดึกๆ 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 นี่ ย่อเก่าศอกด้วยนี่ อันนี้ข่อยไปใส่เบิดวะ อิหยังยืด โอ้ย ข้อยตามหากับมาโลดตัวก็กิน โอ้ย หลายโพดนี่ โอ้ย เฮ้ย เอาอยู่บ่ ตัวซ้ำนี่บ่เอามันละเนาะ ปล่อย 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 น้อยโพด บ่เอาละ บ่กิน นี่นะ ไหล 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 โอ้ย เออ ตัวนี้แค่แน่บาท นี่ละนี่ อยากได้อยู่แบบนี้ละ น้องแมน อุ้ย เวอร์ ลงไป อย่าอ้าปากใส่ย่อกัน รุ่นเนี่ยจะค่อยแม่นเนี่ยเว้ย รุ่นตุ่มเนี่ย แต่ละกล้องข่อย อ้าว มีติกล้อง ปึ๊บ นี่อ้วนๆ เนี่ย เออ นี่สิแค่นี้เว้ย นี่คือปลา จ้า ทุกคนจ้า ปลาผลงาน ได้ส่ำนี้แหละจ้า บ่เอาหลาย เอาพอได้กินจ้า พอได้ให้แม่ได้กินแล้ว เวลาเนาะจ้าเนาะ ทุกคนจ้า นี่จ้า ปลาตะเพียนสามตัว ปลานิลสี่ตัวจ้ะ พอแล้วส่ำเนี่ย โลกว่าพุ้นจ้า นี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า